ตอนนี้ทางเกม Seven knights Re:Birth ได้เปิดให้บริการแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์เกาหลีก็จะมาแนะนำโค้ดแล้วก็แนะนำวิธีว่าเราจะเล่นได้ยังไงนะครับแบบง่ายๆแล้วกัน สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Seven knights Re:Birth เอ้ยสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto farm และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตามตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลยราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับแต่สเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่า MVP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่าและสบายกว่าใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับต้องบอกเลยนะครับว่าปฐมบทตำนานได้กลับมาอีกครั้งสำหรับเกม Seven knights Re:Birth แต่เขาจะเปิดเฉพาะแค่โซนเกาหลีก่อนนะครับตอนนี้ถ้าพวก global ก็อาจจะต้องรอไปก่อนแล้วก็ใครที่จะเล่นเนี่ยอาจจะต้องมุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นฉากภายในเกมนะครับเจยอนฮีนะครับนี่โอ้โหมารับ skill ให้เราก็จะได้รู้เรื่องราวแล้วก็ความสนุกเพลิดเพลินไปกับภายในเกม Seven Knights นะครับตัวละครการต่อสู้นะครับถ้าเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับเราก็จะได้ลองตัวละครโหดๆก่อนนะครับแบบนี้เลยแต่เราสามารถทำการเร่ง speed หรือข้ามได้นะครับในกรณีที่ไม่ได้อยากดูในเรื่องนะอยากข้ามไปเลยอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ก็ควรที่ต้องดูไว้นะครับเพราะว่าจะได้รับชมความสนุกหรือถ้าใครแบบว่าเป็นแฟนเกมของ Seven Knights อยู่แล้วนะครับก็จะได้เพลิดเพลินไปกับเกมมากขึ้นนะครับเพราะเนี่ยจะเป็นตัวละครระดับสูงเลยนะ6ดาวนะครับอาจจะหายากพอสมควรนะครับสำหรับตัวละครพวกนี้เพราะว่า rate กาชาเดือดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับอ๋อโอ้โห ดูบอสนะครับปล่อยโอกาบาตตุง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  ฟันเข้าไปครับติดคีนะฮะได้ยังไงซิชิง เอาเรื่องอยู่นะโคตรโหดอะ <laughs> เถื่อนเกิน ดูฉากนี้สิครับและยังไงต่อสิถ้าเสียงเกมอะจะดังกว่านี้อีกนะครับแต่อันนี้ผมไม่ได้เปิดเสียงเกมนะ อันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ฉากของเขานะครับชุบชับชุบชับชุบชับ โอ้ เอาเรื่องไหม เย่ น้องยอนฮีมาแล้วปล่อยลำแสง ตัวแบกของตี้เลยเนี่ย ดาบผ่าจันทร์ อู้เท่จริง ตัวละคร6ดาวนะครับ เขาทำแบบสุดจัดมาก ขนาดนั้นเลยนะ <laughs> ไม่นะอูฐของฉัน ต้านพลังนะครับ เป็นคาเมฮาเมฮากันเลยทีเดียว เรียบร้อย
10년 정도 잠 안 자겠어.
อ้าวนอนซะแล้วน้องยอนฮี
손가락 하나도 못 움직이겠다.
นั่นมีก๊อกต่อ
내 아이 이름 아직 지어 주지 못 했는데.
นี่ก็คือ จุดเริ่มต้น เราก็กดเข้าเกมได้เลยนะครับถ้าเราจะเล่นได้แบบนี้นะครับก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันก่อนดีกว่าง่ายๆเลยก็คือเราไปโหลด OvpnSpider นะครับจากตรงนี้ดาวน์โหลดได้จาก Play Store เลยครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดเรียบร้อยปุ๊บเราเข้าแอปมาเลือกในส่วนของ Korea นะครับแล้วก็เลือกว่าเราเนี่ยจะใช้ VPN ของอันไหนก็กดใช้ไปแต่อาจจะต้องดูโฆษณากันสักนิดนึงเนาะจากนั้นนะครับแนะนำให้ดาวน์โหลดเกมผ่าน TapTap ก็จะเป็นแอปจากตรงนี้เดี๋ยวลิงก์จะใส่ไว้ให้นะครับแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะเราลบเกมทิ้งไปก่อนนะครับในกรณีที่เรามีตัวเกมอยู่เราเปิด VPN ให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาดาวน์โหลดเกมจาก TapTap ตัวนี้นะครับจากนั้นเนี่ยก็ทำการเข้าเกมเพื่อทำการอัปเดต patch จริงๆเราสามารถ run ไปได้เลยนะ run patch แต่อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยแล้วก็ในส่วนของการเข้าเกมเนี่ยแนะนำนะครับให้ใช้บัญชีทดสอบอย่าไปเชื่อมบัญชีนะครับงั้นอาจจะมีปัญหาถ้าจะเอาง่ายกว่านั้นก็ไปใช้ UgPhone นะครับเราก็ดาวน์โหลดจากตรงนั้นได้เลยแต่เราต้องใช้บัญชีทดสอบในการเล่นนะครับงั้นอาจจะเล่นไม่ได้ในกรณีที่เราไม่ได้เปลี่ยนภูมิภาคของ Google นะครับการเล่นเกมก็ง่ายๆครับเขาก็จะมีพวกระบบ auto คูณ2คูณ2อะไรพวกนี้นะครับเราก็เล่นตามเนื้อเรื่องของเขาได้เลยนะเกมจะมีในส่วนของเวอร์ชัน PC ด้วยนะครับนี่เลยครับเวอร์ชัน PC Android App Store App Store ก็จะเปลี่ยนภูมิภาคหรือประเทศง่ายหน่อยส่วน PC ก็เปลี่ยนไม่ยากนะครับเราสามารถเข้าในส่วนของ Windows Search นะครับเลือก VPN แล้วก็ไปทำการใส่ VPN ได้เลยนะครับอาจจะต้องไปหา VPN Gateway นิดนึงมันวุ่นวายแต่เล่นได้ <laughs> เพื่อใครอยากชอบความสนุกนะครับก็ลองดูแต่เอาจริงนะในกรณีที่เราไม่ได้อะไรก็รอเวอร์ชัน global ก็ได้เหมือนกันนะครับเวอร์ชัน global นี่ก็น่าอาจจะมาไม่นานเกินเรารอแต่เผื่อใครอยากหาข้อมูลก่อนอยากลองเล่นก่อนว่าเราจะสามารถเก็บเพชรได้ไหมเราจะเล่นยังไงหรือไปเก็บข้อมูลของตัวละครนะครับว่าเขามีตัวไหนที่จะเป็น tier ระดับสูงบ้างส่วนในช่วงแรกเขาจะมีระบบการสอนอยู่แล้วนะครับการสวมใส่พวกอาวุธการตีบวกเนี่ยเขาก็จะให้เรารู้เราสามารถทำการอัปเกรดได้แบบนี้นะครับเพื่อเพิ่มระดับเลเวลแล้วก็เลื่อนไปครับปึ๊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 บโอ้ นี่คือฉากเมืองเหรอเนี่ยกดตามที่เขาแนะนำก่อนนะ เปิดหน่อยสิแผนที่กลางไปแล้วก็นี่ก็จะเป็นด่านผจญภัยนะครับด่านที่2ใส่ตัวละครเพิ่มเติมเข้าไปตึงแล้วก็ดูนะครับหรือการ set skill นะครับที่เราจะเซตไว้แล้วก็ใช้กุญแจในการลุยด่านที่เหลือก็ปล่อยไปเลยโอ้แต่ฉากสวยมากเลยนะครับโชว์เรียบร้อยได้รับกล่องต่อมา monster level 3 แล้วก็เสร็จสิ้นนะครับ จบเรียบร้อย ในส่วนของกิจกรรมเขาก็จะมีการเช็คชื่อนะครับรายวันเช็คชื่อรายเดือนเราสามารถมารับของเพิ่มเติมได้แล้วก็จะมีกุญแจอันนี้จะเป็น pass นะครับถ้าอยากได้ของรางวัลอันล่างก็อาจจะต้องเติมแล้วก็จะมีของแจกเป็นเลเชลตัวละครด้วยนะครับเราสามารถรับได้ในจดหมายกิจกรรมก็จะมีหลายอย่างหลายเมนูเลยนะเรียกได้ว่าเดือดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเราก็เข้าสู่จดหมายจากตรงนี้นะครับบึ้มก็มารับของนี่ตัวละครที่เราได้รับนะครับแล้วก็จะมีเงินอีกนะครับที่ว่าแจกค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวแน่นอนหลังจากที่เรากดรับมานะครับเลเชลฉากของตัวละครโอ้โห สุดยอด ฟินิกซ์เพลิง มาแล้วนะครับเป็นตัวละคร4ดาว พื้นฐานนะครับและในส่วนของวิธีการใส่โค้ดนะครับให้เราเข้ามาที่ฟันเฟืองจากตรงนี้นะครับเลือกเมนูสุดท้ายแล้วก็เลือกกล่องของขวัญเอาโค้ดที่ผมใส่ให้ใน description นะครับมาทำการใส่โดยหลักๆตอนนี้ก็จะมีด้วยกัน4โค้ดนะครับหลังจากที่เราใส่ไปปุ๊บก็จะได้เป็นกล่องของขวัญแบบนี้แล้วก็เอามาใส่อีกนะครับโค้ดที่2ใส่ไปนะครับโค้ดที่3นะครับแบบนี้เลยนะครับจากนั้นก็ใส่โค้ดที่4นะครับปึ๊บโดยรวม4โค้ดนะครับใส่ได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะแล้วก็แน่นอนนะครับโค้ดของก็จะอยู่ในจดหมายนะครับเราก็ทำการกดรับเขาจะมีแจกตัวละคร4ดาวให้ด้วยนะเราก็เข้าสู่กระเป๋านะครับเพื่อใช้งานนี่เลยครับการ์ดก็จะอยู่ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นสุ่มตัวละครนะครับ4ดาวขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้ตัวไหนมานะแล้วก็กล่องอันนี้ครับจะเป็นกล่องพวกเกรดธาตุส่วนในการเปิดสุ่มเราก็เข้าสู่เมนูตัวนี้ได้เลยนะครับเขาก็จะมีตั๋วมาให้10ตั๋วขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้ตัวไหนในตู้นี้ส่วนตัวละครดีๆน่าจะเป็นพวกตัวละครสีส้มนะครับพวกนี้จะมีด้วยกัน5ตัวมาลองเปิดสุ่มกันหน่อยดีกว่าจัดไป สีม่วงมาเลยนะ <laughs> ดูฉากการเปิดสุ่มนี้ซะก่อน3ดาวนะครับ2ดาว ลองดูการ์ดแบบพิเศษโชว์เข้าไป ว้าว โอ้ยได้ตัวละครสีส้มเลยนะครับ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> หรือการันตีอยู่แล้วก็ไม่รู้ <laughs> น่าจะการันตีอยู่แล้วนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้ตัวไหนแล้วก็ เขาจะมีตู้อื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมานะครับหลังจากตู้มือใหม่เป็นตู้รูดี้นะครับโอ้โหดูละครเยอะกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ5ตัวนั้นน่ะเราต้องเลือกเอาว่าเราจะเอาตัวไหนเนาะเผื่อใครอยากจะเป็นรีไอดีนะครับก็ไปจัดได้ ดูนี่ฮะสไปซ์ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมลืมไปแล้วการเปิด 1 ครั้งใช้ 100 เพชรการเปิด 10 ครั้งใช้ 1,000 การันตี 100 part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้เล่นเกมให้สนุกยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ